พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้มาในบรรยากาศที่ ฟ้าฝนเป็นใจ อากาศเย็นนอนสบายมาก นะครับ ที่นอน รั่วไหมฮะ ที่คอนโดฝนรั่วไหม โอ้ แสดงว่าคอนโดเรานี่ ลงหลักปักฐานดีมาก นี่ถ้าต่างชาติมาซื้อ 75% เนี่ยในคอนโดเนี่ยจะขายไหม ก็เศรษฐาเขาจะขายคอนโด 75% น่ะ เขาบอกว่าคอนโดสร้างขึ้นมา100 ห้องขายได้75 ห้องให้ต่างชาติอีก25 ห้องให้คนไทย เกิดเขามาขอซื้อคอนโดที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ขายไหม ไม่ขายนะเพราะขายคอนโดเท่ากับขายชาติ เดี๋ยวเรื่องคอนโดวันนี้ช่วงท้ายๆแต่วันนี้ข่าวใหญ่ข่าวดังข่าวเด่น จากนักเคลื่อนไหวไร้ ยางอายนักเคลื่อนไหวยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ไปโดนข้อหามาตรา 112 ฮึดฮัดปากดีสู้คดี ทำหน้าเกลี้ยวกล่อม สู้คดีไปสู้คดีมา วันนี้ศาลนัดฟังคำตัดสิน ว่ามาฟังคำตัดสินข้อหาที่ผิดมาตรา 112 หนีไปเลยทันที วันนี้ไม่มาฟังคำตัดสินก่อนหน้านี้อีกคนหนึ่งที่เป็นแกนนำเช่นเดียวกัน ก็ปากกล้าแต่ขาสั่น บอกอยากสู้เต็มที่เปลี่ยนแปลงสังคม ไอ้ความรับผิดชอบทางสังคมรับผิดชอบกับกระบวนการยุติธรรมยังไม่มีเลยคุณจะกล้าเปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างไร คนแรกไม้ระยองแต่คนอื่นเรียกระ เขาก็หนีไปตามช่องทางธรรมชาติ วันนี้เพนกวิน ผู้นำแห่งการเคลื่อนไหวที่ไม่ใช่นักต่อสู้ คือถ้าเป็นนักต่อสู้คุณต้องกล้าทำและกล้ารับ นี่พวกเรานี่กล้าทำและกล้ารับ เดินหน้าขึ้นศาลเราก็กล้ารับทุกคดี ไม่มีหนีทั้งนั้นแหละ เพราะไม่รู้จะหนีไปไหน ต้องอยู่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยไง เพนกวินวันนี้ เรียบร้อยโรงเรียน โจร หนี ไม่มาฟังคำพิพากษาคดี112หนีเท่าไหร่ครับ หนีไม่เท่าไหร่ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า นี่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะต้องไม่รวมนิรโทษ112เข้าไปในกฎหมายนิรโทษกรรมครั้งนี้ ปิดประตูตายทันทีไม่ควรนิรโทษไม่งั้นคนที่ไม่รับผิดชอบแม้แต่การกระทำแม้แต่คำพูด คุณจะไปออกกฎหมายล้างผิดให้เขาทำไมใช่ไม่ใช่ หนีคดีไปกล้าทำแต่ไม่กล้ารับ แล้วคดีนี้บอกตั้งแต่ต้นว่าไม่ใช่เงื่อนไขที่ต้องมารวมในนิรโทษกรรมไม่ใช่คดีการเมือง เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เรื่องนิรโทษเป็นเรื่องอภัยโทษคุณต้องกล้ารับผิดเสียก่อนแล้วขออภัยโทษ วันนี้แม้แต่กระบวนการในการรับผิดชอบในสิ่งที่ทำและรับผิดในกระบวนการยุติธรรมคุณยังไม่กล้ารับ คุณยังไม่กล้ารับแล้วริ้วล้อ ไอ้พวกที่เชียร์คุณทั้งหลายเนี่ยวันนี้เขาดูแลคุณยังไงอะ คนที่สนับสนุนคุณเวลาคุณทำคุณพูดไอ้พวกอยู่ข้างๆไม่ว่าจะหัวดำหัวงอทั้งหลายเนี่ยไอ้นักวิชาการที่ล้นเกินทั้งหลายอยู่บนหอคอยงาช้างเชียร์ใหญ่เลยให้เด็กสู้ แล้ววันนี้เด็กโดนคดีเด็กต้องหนีออกไปไม่อยู่ในประเทศของตัวเองไอ้พวกเหล่านี้รับผิดชอบที่ไหน ไม่ใช่โทษแค่เด็ก ไอ้พวกเหล่านี้นี่ต้องรับผิดชอบมากกว่าใช่ไม่ใช่ แล้วออกมาแก้ต่างต้องนิรโทษกรรมให้ คุณไปยุเด็กทำเด็กทำผิดสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนคือเด็กต้องรับโทษเสียก่อนใช่ไม่ใช่ คำถามที่ถามดังๆไปถามพรรคก้าวไกล ตอนเพนกวินสู้นี่คุณสนับสนุนเหลือเกินสสมาสนับสนุนมาให้กำลังใจไปที่ศาลไปประกันตัว แล้ววันนี้ผู้ต้องหาคนนี้หนีออกไปไม่มารับทราบไม่มาฟังคำพิพากษาสสพรรคก้าวไกลคุณกล้ารับผิดชอบต่อคดีนี้อย่างไงไม่ใช่ปากต่อว่าว่าจะนิรโทษกรรมอย่างเดียว แบบนี้ปิดประตูตายการนิรโทษกรรม เพราะเขาทำผิดแล้วไม่กล้าที่จะรับแม้ การทำผิด ดังนั้น มันเป็นเหตุผลเพียงพอแล้วการหนีครั้งนี้ มันก็จะ ลำบากกับคนอื่น คนอื่นที่โดน112เนี่ยต่อไปศาลจะกล้าให้ประกันไหม คนอื่นก็ซวยไปด้วยเพราะเดี๋ยวต่อไปประกันก็จะหนีอีกนี่ขนาดเป็นผู้นำแห่งการเคลื่อนไหวนะ ยังหนีได้ขนาดนี้ไม่รับผิดชอบขนาดนี้ ถ้าเป็นโนเนมล่ะ ต่อไปศาลก็ไม่ต้องให้ประกัน และไม่ต้องนิรโทษ คุณทำผิดก็ต้องรับผิดตามกระบวนการเสียก่อนไอ้พวกเราเนี่ย คดีก่อการร้าย คดี เป็นกบฏต่อราชอาณาจักร โดนปรับเงินเสียเงินเสียทองขึ้นลงขึ้นศาลเดินทางมาศาลจากใต้จากเหนือจากอีสานก็มาศาล ป่วยก็ต้องเดินทางมาศาลหอบสังขารกันมาศาล นั่งรถเข็นกันมาศาล เราก็กล้าสู้เราก็กล้ารับใช่ไม่ใช่ นี่เขาเรียกนักสู้ ดังนั้นเนี่ย112ปิดประตูตาย ไม่ควรนิรโทษกรรมทั้งสิ้นเพราะพฤติกรรมไม่กล้ารับแม้กระทั่งการกระทำของตัวเอง วันนี้ เป็นช่องทางหนึ่งที่ เรื่องนี้ต้องขีดเส้นใต้ว่าเลิกเสียเลยในสภาก็ควรไม่ต้องเอามาพูดเพราะพรรคก้าวไกลคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อการหนีของผู้ต้องหาเช่นเดียวกัน เรื่องนี้ เป็นประเด็นร้อนที่ในสภาก็ต้องขยับซึ่งเราไม่ทิ้งประเด็นนี้แน่และเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องขยับร่วมกัน